สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับผม ครับ เป็นรุ่นไตรมาสหกหกนะครับผม แคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับผม เมตตามหานิยมครับผม พระใบดีกาเฮงประภาโสนะครับ ก็คือหลวงปู่เฮงนะครับผม อันนี้ด้านหลังครับผม หมายเลขเรียงครับสี่ห้าหกครับผม รับซื้อนะครับผม รับซื้อหลวงปู่เฮงเลขสวยทุกรุ่นครับผม เลขสวยนะครับ ท่านใดมีนะครับ เลขสวยครับ เลขเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอะไรประมาณนี้นะครับผม เลขตองนะครับ ตองหนึ่งตองสองตองสามนะครับผม ครับเลขเรียงนะครับผม ทุกรุ่นนะครับผม รับซื้อนะครับ ท่านใดมีนะครับ สนใจนะครับ ที่จะปล่อยนะครับ หลวงปู่เฮงนะครับผม ทุกรุ่นครับผม เลขสวยนะครับ เลขสวยเลขเรียงครับ หลวงปู่เฮงครับผม